สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการทำ icon เองนะครับ icon ใช้เองใน RPG Maker MV มาดูกันเลยอย่างแรก ผมถนัดใช้ใน Photoshop ผมก็จะทำใน Photoshop นะครับ ผมอยากเพิ่ม icon เนี้ยไอรูปดาบคู่ของคิริโตะหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ขอยืมรูปสักครู่นะครับ อย่างแรกเราเปิดไฟล์ เข้าไปในไฟล์งานของเรา กดเข้าไปนะครับ มาที่ img img เสร็จมาที่ system icon set นะ <coughs> ครับ เปิดขึ้นมา ปกตินะครับ จะไม่มีคนปกติที่เปิดขึ้นมาจะไม่มีเส้นแบบนี้นะครับ เส้นแบ่ง ให้มาที่ตรงนี้ครับ show view แล้วก็ show โชว์แล้วมาที่กิจตรงนี้นะครับ กดเปิด นะครับ มันจะไม่มีนะครับ ต้องกดเปิดก่อนนะครับ กดเปิด แล้วเส้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขนาดเท่านี้ ให้มาที่ edit อันสุดท้ายเลยนะครับ แล้วมองหา ประมาณเนี่ยครับ มองหาตรงนี้ ปุ๊บ ให้ตั้งค่าตามผมเลยนะครับ ถ้าอยากมองชัดเจนผมแนะนำสีแดงนะครับ ชัดเจนมาก อันนี้ 160 ตรงนี้ตั้งค่าเป็นพิกเซล อันนี้เป็น 5 แล้วกดตกลงนะครับ จะได้ประมาณนี้ ทีนี้จะเพิ่ม icon ลากมานะครับ ย่อให้เท่ากับขนาดที่เราทำไว้นะครับ ประมาณนี้ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง ผมว่าผมเพิ่ม เส้นให้มันเดี๋ยวนี่ สีดำดูเป็นออร่าดีนะครับ ประมาณนี้ แล้วทำการเซฟนะครับ ให้เลือกเป็น PNG ของใครนะครับที่ไม่เป็น PNG ก็คือ จะไม่มี PNG ให้เลือก ให้กดออกมาก่อน ไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด เลือกแบบนี้ครับ กด Ctrl อีกทีครับ กด E ให้มันรวมเป็น layer เดียวกัน จากนั้นกด save ทีนี้จะมีไฟล์ PNG ขึ้นมานะครับ เซฟทับไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูนะครับว่า icon ของเรามาหรือยัง เอ๊ะ เหมือนผมจะเซฟผิดหรือเปล่า แย่ละ อ่ะ ถูกแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันเซฟแยกออกมาอย่างนี้ <coughs> ขออภัยด้วยครับผม ลบอันที่มันแยกออกมาก่อนครับ กดนี่ครับ เซฟเก่า ต้องเป็นชื่อ icon set แล้วเรากดเซฟทับไปเลยนะครับ อ่ะ มาดูใหม่ นี่มาแล้วนะครับ ก็เลือกขนาดให้มันพอดีหน่อยนะครับ มันก็จะประมาณนี้ <laughs> เราก็กะไป กะขอบๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ การทำ icon เอง ก็ขอบคุณครับผม